ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอดฟื้นเดอร์นะครับเวลาขณะนี้ก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแรมเก้าค่ำเดือนสามปีมะเสง วันศุกร์สีฟ้านะครับเราก็มาดู พืชผักสวนครัวนะครับที่เราปลูก ไว้นะครับสำหรับ กินในครอบครัวนะครับก็จะมีอันนี้เป็น ฟักทองนะครับฟักทอง นี่ก็จะเป็นถั่วนะครับถั่วฝักยาว นี่นะครับถั่วฝักยาว อันนี้ก็กำลังเลื้อยขึ้นนะครับ ถั่วฝักยาว อันนี้ก็จะเป็นแตงกัวนะครับมีแตง อ้าว อันนี้หลุมเดียวนะครับมีทั้งแตงทั้งฟักทองนะครับ อันนี้ก็ออกผลแล้วนะครับสำหรับแตงนะครับ ออกผลสองลูกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหลุมถั่ว นี่ก็จะเป็นถั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ฟักทองนะครับฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นหลุมฟักทองนะครับปลูกใหม่ นี่นะครับ นี่ก็ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ หลุมฟักทอง นี่นะครับอันนี้ขึ้นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับ เราจะไปให้ที่ว่างนะครับ ตรงนั้นก็ยังไม่ทำอะไรนะครับยังไม่ทำอะไร กำลังจะปลูกฟักทองปลูกผักหวาน อันนี้ก็จะเป็นฟักทองส่วนมากก็จะเป็นฟักทองนะครับ นี่ อันนี้ก็โตแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วย กล้วย ส่วนมากก็จะมีแต่ฟักทองนะครับกำลังขึ้น นี่ นี่ก็ฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นน้อยอ่าน้อยหนาแล้วก็กล้วยนะครับ กำลังขึ้น นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟักทอง หลุมฟักทองนะครับหลุมฟักทอง อันนี้ก็จะเป็น ละมุดนะครับอันนี้ก็เป็นถั่วนะครับถั่ว ถั่วก็ออก ผลแล้วนะครับตัวนี้ เก็บกินได้แล้วนี่นะครับ ถั่วฝักยาว นี่นะครับ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวนะครับเนี่ย เก็บกินได้แล้วนะครับ กำลังกำลัง ออกผลนะครับ นี่จะเป็นถั่วฝักยาว อันนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนี่ก็จะเป็นกล้วย ข่านะครับข่ามะละกอ อันนี้ตะไคร้ อันนี้ก็กล้วยนะครับก็กำลัง ออกผลเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็น ตะไคร้นะครับ อันนี้เรามาดูพืชผักสวนครัวนะครับที่ปลูกไว้ นี่ก็จะเป็นมะละกอนะครับ มะละกอลงมาก็จะเป็นพริกนะครับ นี่ก็จะเป็นของช่างดำนะครับปลูก ทางฝั่ง สกลนครนะครับ นะครับก็ออกดอกออกผลแล้วครับตอนนี้ ฟักทองกำลังโตนะครับ ภาษาอีสานเขาเรียกมักอึนะครับ นี่นะครับฟักทอง อันนี้ฟักทองสงสัยเป็นฟักทองใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นของฝีมือช่างดำนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็กำลังขึ้นนะครับกำลังจะโต นี่นะครับ นี่เป็นฟักทองทั้งหมดนะครับ เบี้ยเล็กๆใหญ่ๆนะครับกำลังขึ้นกำลังโต นี่นะครับ อันนี้ก็ คงไม่ถึงหกสิบวันนะครับ หกสิบวันก็ ลูกโตแล้วนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับหกสิบวัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับกล้วย นี่นะครับ นี่จะจัดเป็นพืชผักสวนครัวนะครับพริก มะเขือ แล้วก็ ฟักทองนะครับ อันนี้ถั่วนะครับถั่วที่พาดู ที่ออกผลแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วย ข่านะครับข่า นี่นะครับข่า นี่ก็จะเป็นมะละกอนะครับด้านบน นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตะไคร้นะครับข่าตะไคร้นะครับ ข่าตะไคร้ วันนี้ก็พามานะครับดูสวนพริกผักสวนครัว ของช่างดำนะครับของช่างดำปลูก นี่นะครับ ของช่างดำปลูกสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ